เพราะว่าครั้งก่อนเราไม่ได้เจอกันไม่ได้ทักทายกันเลยนะครับ ส่วนวันนี้เราก็เจอกัน เริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวครูจะเริ่มนะครับ เอาหนังสือหยิบหนังสือขึ้นมาครับ นักเรียนทีนี้หยิบหนังสือขึ้นมาเลยนะครับ อ้าวเรียนเรื่องอะไร อยู่หน้าที่6ครับนักเรียน เปิดหน้าที่6ครับ หน้าที่6หน้าที่7นะครับ ตอนนี้ สำหรับครั้งก่อนนะครับ เป็นการแก้ปัญหานะครับ ในเชิงคำนวณนะครับ เชิงคำนวณนะครับ คราวนี้จะแก้ปัญหาเป็นการแบ่งแยกสัดส่วนของปัญหานะครับ การแก้ปัญหาเชิงคำนวณก็คือ เช่น อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ครูมอบหมายให้ก้านจัดหนังสือวางเรียงซ้อนกันเป็นตั้งนะครับ เป็นตั้งนะครับ โดยให้ตั้งหนังสือตั้งได้อย่างมั่นคงและเรียบร้อย ไม่ล้มง่าย ก้านจะมีขั้นตอน การจัดตั้งหนังสืออย่างไร เรามาดูกันครับ มาดูหน้าที่7ครับ การแบ่งแยกส่วนของปัญหานะครับ ปัญหาย่อยอันนี้จะไม่เหมือนกับครั้งก่อนนะครับ ครั้งก่อนจะไม่มีปัญหาย่อยนะครับ จะแยกส่วนของปัญหาแค่นั้นเอง แต่คราวนี้เพิ่มระดับความยากขึ้นมาอีกนะครับ ก็คือการแบ่งส่วนของปัญหา เริ่มมีปัญหาย่อยละ ปัญหาย่อยคืออะไร อย่างน้อยนะครับ 2 ปัญหาย่อยครับ อย่างน้อยต้อง 2 ปัญหาย่อยขึ้นไป ถึงจะเรียกว่าย่อยนะครับ ปัญหาย่อย ปัญหาที่1 อันนี้คือครูนะครับกำหนดนะครับกำหนดให้นักเรียนจัดตั้งหนังสือนะครับ จัดตั้งหนังสือยังไงก็ได้ ให้มี ความแข็งแรงนะครับ ล้มยากนะครับ ปัญหาย่อยของเขาคือ วางหนังสืออย่างไรให้ตั้งหนังสือมีความมั่นคง เขาคิดละนะครับ เขาเริ่มคิดแล้วครับว่าในส่วนของปัญหาของเขาเนี่ยควรทำอย่างไร มาย่อยที่2ครับ ทำอย่างไรให้หนังสือมีความเรียบร้อย ตั้งให้มั่นคงด้วย แล้วก็ตั้งยังไงให้มีความเรียบร้อยด้วยนะครับ ต่อไปการหารูปแบบของปัญหาครับนักเรียนทีนี้ การหารูปแบบของปัญหาย่อยมาอีกแล้วครับ คำตอบของปัญหาย่อยที่1นะครับ วางหนังสือตามความหนา โดยหนังสือเล่มที่หนาที่สุด จะอยู่ด้านล่างสุด นักเรียนสังเกตข้อที่1นะครับ ปัญหาที่1นะครับนะอันหนึ่งคือปัญหา อีกส่วนหนึ่งคือคำตอบของปัญหาย่อยนะครับ นักเรียนสังเกตดีๆนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ในหน้าที่7นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ มาดูปัญหาที่2 คำตอบของปัญหาที่2คือยังไง มาดู วางหนังสือนะครับ ให้สันหนังสือตรงกัน ปัญหาที่2ของเขาคือทำอย่างไรให้ตั้งหนังสือมีความเรียบร้อยนะครับคำตอบของเขาคือวางหนังสือให้สันหนังสือตรงกัน อันนี้คือเขาย่อยนะครับตั้งปัญหาและก็มีคำตอบของปัญหา สร้างปัญหาและก็มีคำตอบของปัญหานะครับ ต่อไปครับการหาส่วนสำคัญของปัญหามาดูกันครับเมื่อวางหนังสือซ้อนกันเป็นตั้ง ตามลำดับความหนาแบบเมื่อกี้นะครับ แบบเมื่อกี้นี่เลยนะครับที่เขาตั้งคำถามแล้วก็มีคำตอบไว้นะครับ เขาเอามาใส่ตรงนี้เลยครับ นะเขาทำแล้วตอนนี้คือการลง ขั้นตอนที่3คือขั้นตอนลงมือทำนะครับ นะ ขั้นตอนสุดท้ายการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาทีนี้คือการตรวจสอบแล้วว่าปัญหาที่เราแก้เมื่อกี้ ประสบความสำเร็จไหม นะครับมาดูกันครับขั้นตอนที่1วางหนังสือเล่มที่หนาที่สุดเล่มที่หนานะครับมากที่สุดเป็นฐาน ผ่านไหมครับ ผ่านนะครับ มาดูขั้นตอนที่2วางหนังสือเล่มที่หนามากนะครับที่สุดจากกองหนังสือที่เหลือในขั้นตอนที่1เป็นเล่มถัดไปโดยให้สันหนังสือตรงกันนะครับอันนี้คำตอบของตัวนี้ก็จะเป็นคำตอบของข้อที่2นะครับ นะคำตอบตัวนี้จะเป็นข้อที่2นะครับ ส่วนขั้นตอนที่3นะครับทำซ้ำขั้นตอนที่2จนครบทุกเล่ม อันนี้คือทำซ้ำถ้า2ขั้นตอนนี้ประสบความสำเร็จ อันนี้ก็ทำเรื่อยๆได้เลยครับคราวนี้นักเรียนทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้เลยครับนะ ง่ายๆครับ แต่มันจะมายากตอนที่ หน้า9ครับ เดี๋ยวให้นักเรียนครับ ตอนนี้นักเรียนเปิดกล้องทุกคนนะครับทีนี้แล้วหยิบหนังสือมานะครับ หยิบหนังสือมานะครับ หยิบหนังสือมาเลยนะครับเปิดหน้าที่9ครับทีนี้ เปิดหน้าที่9นะครับ สำหรับคนที่ ไม่มีหนังสือหรือลืมเอามานะครับ สำหรับคนที่ไม่มีหนังสือหรือลืมเอามา จำคลิปนี้นะครับนักเรียนเปิดดูคลิปนี้นะครับให้ดีๆนะครับแล้วก็เอาหนังสือของนักเรียนนะครับมาเปรียบเทียบกันนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เอามานะครับไม่ได้เอาไปทำงานด้วยนะครับผู้ปกครองด้วยนะครับ ให้ดูคลิปนี้ย้อนหลังได้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายเดี๋ยวครูจะส่งให้นะครับนะทางกลุ่มไลน์ของ ห้องเรานะครับ สำหรับคนที่มีหนังสือนะครับเปิดหน้าที่9นะครับ แล้วดูไปพร้อมกับคุณครูเลยนะครับ พิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้แล้วแก้ปัญหาโดยใช้ แนวคิดเชิงคำนวณนะครับ แนวคิดเชิงคำนวณ นะครับดูดีนะครับ
ออกไป
คนที่มีหนังสือนะครับดูหน้าที่9นะครับดูดีๆนะครับ โจทย์เขามีอยู่ว่า แม่มอบหมายให้กิ่งแยกลูกปัดในถาดที่คละสีกันอยู่ ออกจากกันโดยให้กิ่งนำลูกปัดใส่ถุงแยกตามสี นักเรียนคนที่มีหนังสือครับเห็นโจทย์เหมือนกับคุณครูไหมถ้าเห็นยกมือครับ เห็นโจทย์เหมือนกับคุณครูไหมโอเคเห็นโจทย์เหมือนกับคุณครูนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ เมื่อเห็นโจทย์เหมือนกับคุณครูแล้วนักเรียนเห็นหาลูกปัดแล้วจะแยกสียังไง มาดูข้อที่1ครับ การแบ่งแยกสัดส่วนนะครับการแบ่งแยกส่วนของปัญหา ปัญหาของเขาคืออะไรครับ แบ่งลูกปัดนะครับแบ่งลูกปัดว่ามันมีกี่สีครับนักเรียนจำไว้ให้ดีนะครับ ปัญหาย่อยที่1ครับ แบ่งลูกปัด นะครับแบ่งลูกปัด ให้ได้ทั้งหมดนะครับกี่สีครับ ปัญหาย่อยที่1นะครับปัญหาย่อยที่2ครับ ปัญหาย่อยที่2นะครับนั่นก็คือใช้วิธีการใด แยกลูกปัด เอาละทีนี้ ใช้วิธีการใดแยกลูกปัด นะ ต่อไปครับข้อที่2ครับข้อที่2การหารูปแบบของปัญหา ข้อที่2การหารูปแบบของปัญหานะครับ การหารูปแบบของปัญหามาดูปัญหาย่อยที่1คุณครูตั้งว่ายังไงครับปัญหาย่อยที่1เมื่อกี้นักเรียนได้เขียนลงไปไหม หรือว่าฟังอย่างเดียว ไม่ได้เขียนใช่ไหม ไม่ได้เขียนใช่ไหมถ้าไม่ได้เขียนนะครับรอชมคลิปนี้ภายหลังเลย หรืออยากฟังตอนนี้เลย อยากฟังตอนนี้เลยไหม ถ้าอยากฟังยกมือเลยครับ แปลว่าอยากฟังตอนนี้นะครับฟังให้ดีๆครับ กลับมาข้อที่1ใหม่นักเรียนเห็นคำว่าการแบ่งแยกส่วนของปัญหาไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นใช่ไหม นักเรียนนะครับเขียนลงไปเลยว่าปัญหาย่อยที่1ครับ ปัญหาย่อยที่1เขียนลงไป จะอยู่ถ้าใครเขียนไม่ได้นะครับก็ย้อนกลับไปดูหน้า7ได้นะครับ นะ ปัญหาย่อยที่1บรรทัดที่2ไอ้บรรทัดที่3นะครับปัญหาย่อยที่2คนละบรรทัดนะ ปัญหาย่อยที่1อยู่บรรทัดที่2ปัญหาย่อยที่2อยู่บรรทัดที่3เพราะว่า มันจะเป็นแถวยาวใช่ไหมครับ มันจะเป็นแถวยาวนะ โอเคครับ ใครเสร็จแล้วยกมือครับ เสร็จหรือยังยังไม่เสร็จถ้าใครไม่มีนะครับหรือลืมเอามานะครับ ก็ย้อนกลับมาดูคลิปนี้ตอนเรากลับบ้านนะครับแล้วก็มาดูคลิปนี้แล้วก็สามารถนำไปเขียนลงในหนังสือของนักเรียนได้เลยนะครับถ้าใครไม่มีนะถ้าใครลืมเอามานะ สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ โอเค ปัญหาย่อยที่1มาดูปัญหาย่อยที่1ครับนักเรียน เพียวๆเปิดกล้องแล้วโอ้โหเพียวๆมาจากไหน โอ้ย เพียวๆเปิดกล้องแล้วเห็นหน้าเพียวๆแล้วนะครับโอเค อ้าวปัญหาย่อยที่1ครับนักเรียนครับเขียนต่อเลยครับปัญหาย่อยที่1แบ่งลูกปัดได้ทั้งหมดกี่สี แบ่งลูกปัด ได้ทั้งหมดกี่สี กิติกวินทำไมนิ่งจังเลย อ๋อกิติกวินไปแล้วเหรอ กิติกวินหาย โอเคครับปัญหาย่อยที่2ครับทีนี้ ปัญหาย่อยที่2นะครับใช้วิธีการใดแยกลูกปัด ใช้วิธีการใดแยกลูกปัดปัญหาย่อยที่2นะครับปัญหาย่อยที่2นะครับ นักเรียนได้ยังครับเสร็จยัง เสร็จหรือยังใครเสร็จแล้วยกมือให้ครูดูหน่อย เสร็จ1 2 2คนแล้ว3คนแล้ว เสร็จหรือยัง อ้าวโอเคเพียวๆเสร็จยังครับ เพียวๆเปิดไมค์หน่อยเสร็จยัง
อ่า
เพียวๆเสร็จ
แต่ผมไม่ทันครับ
ไม่ทันใช่ไหมครับ ไม่ทันเอาใหม่ครับพี่เพียว การแบ่งแยกส่วนของปัญหาพี่เพียวปิดไมค์ครับทีนี้ พี่เพียวปิดไมค์นะครับ ถ้าพี่เพียวมีคำถามค่อยเปิดไมค์นะครับนักเรียนคนใดนะครับถ้ามีคำถามเปิดไมค์ถามคุณครูนะครับเอาใหม่ครับพี่เพียวการแบ่งแยกส่วนของปัญหาพี่เพียวเห็นไหม เห็นไหมครับข้อที่1เห็นไหม โอเค ปัญหาย่อยที่1พี่เพียวเขียนหรือยัง เขียนแล้วนะโอเค ปัญหาย่อยที่1นะครับแบ่งลูกปัด ได้ทั้งหมดกี่สี แบ่งลูกปัดได้ทั้งหมดกี่สี ใครไม่ทันก็เขียนได้นะครับตอนนี้ แบ่งลูกปัดได้ทั้งหมดกี่สีนะครับ เอาพี่เพียวเสร็จยัง เสร็จยังครับ คราวนี้ครับปัญหาย่อยที่2ครับเพียว ปัญหาย่อยที่2ครับเขียนหรือยังปัญหาย่อยที่2บรรทัดต่อมานะครับโอเค ปัญหาย่อยที่2คือใช้วิธีการใดแยกลูกปัด ปัญหาย่อยที่2นะครับใช้วิธีการใดแยกลูกปัด
อ่าครูครับเขียนตรงนี้เหรอ
ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ เพียวๆไม่ทันเพื่อนใช่ไหมเดี๋ยวครูขอดูเพียวๆเลยแล้วกัน ยี่หวาเสร็จยัง ยี่หวาเสร็จยังครับ โอเค เพียวๆเสร็จยัง ปัญหาย่อยที่2เสร็จหรือยังครับ ปัญหาย่อยที่2คือใช้วิธีการใดแยกลูกปัดใช่ไหม ใช้วิธีการใดแยกลูกปัด เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ใช้วิธีการใดแยกลูกปัด เป็นไงบ้างเพียวๆเสร็จยังครับ เสร็จยกมือครับโอเคเสร็จแล้ว คราวนี้ข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4นะครับมันจะเหลือข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4ใช่ไหม คราวนี้นะครับให้นักเรียนนะครับไปหาคำตอบเองครับทีนี้ เพราะว่าคุณครูได้กำหนดปัญหาให้นักเรียนแล้ว2ปัญหานะครับปัญหาย่อยที่1คือแยกลูกปัดได้ทั้งหมดกี่สีใช่ไหมนักเรียนก็ไปหาคำตอบนะครับว่าได้กี่สีนักเรียนก็นับดูนะครับว่ามีสีอะไรบ้างในลูกปัดนั้นมีสีอะไร คำตอบที่2ของปัญหานะครับปัญหาย่อยที่2ใช่ไหมคือใช้วิธีการใดแยกลูกปัด นักเรียนใช้วิธีการใดแยกลูกปัดครับอาจจะแยกใส่ถุงแยกใส่กล่องตามสีหรือว่าแยกเป็นกลุ่มตามสีก็ได้นะครับ แล้วข้อที่3ครับการหาส่วนสำคัญของปัญหานะครับการหาส่วนสำคัญของปัญหานี่คือสามารถทำไงครับแยกลูกปัดได้ไหมนะครับถ้าแยกลูกปัดได้นะครับแปลว่านักเรียนทำถูกต้องนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ นั่นก็คือขั้นตอนที่4นะครับขั้นตอนที่4คือการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับ ก็คือ ขั้นตอนที่1คือหยิบลูกปัด1ลูกออกจาก ถุงนะครับ ขั้นตอนที่2หยิบลูกปัดที่มีสีเดียวกันนะครับ ที่มีสีเดียวกันรวมอยู่ในถุงนะครับและขั้นตอนที่3ทำซ้ำกับขั้นตอนที่1และก็ขั้นตอนที่2ทันไหมไม่ทัน ทันไหมครับ ยี่หวาทันไหม โอเค ฟังนะครับทีนี้ นักเรียนนะครับสามารถดูตัวอย่างได้ที่หน้า7นะครับ นักเรียนสามารถดูตัวอย่างได้ที่หน้า7นะครับหน้า7ดูตัวอย่างได้นะครับนะ สำหรับเราใช่ไหมเรา ลืมหนังสือไปด้วยใช่ไหมครับ เราก็เปิดคลิปดูย้อนหลังได้นะครับเดี๋ยวครูจะส่งคลิปนี้ลงย้อนหลังให้นะครับโอเคไหมครับ โอเคนะครับโอเค คำตอบนะครับคำตอบ คุณครูได้พูดมาทั้งหมดแล้ว ครูพูดเมื่อกี้นี้คือคำตอบเลยนะครับนะ นักเรียนนะครับต้องรู้จักนะครับแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน ดูตัวอย่างหน้าที่7ก็มีนะครับ แต่ว่า คำตอบจริงๆนะครับให้เรียนดูว่านักเรียนจะมีวิธี แยกลูกปัดยังไงให้ได้แค่นั้นเองนะครับ โอเค อนุญาตให้ถามคำถามครับทีนี้สามารถเปิดไมโครโฟนนะครับถามคำถามในสิ่งที่นักเรียนไม่เข้าใจได้ครับตอนนี้ ถามเลยครับ อ้าว ถามครับถาม เงียบเลยทีนี้ให้ถาม มีคำถามไหมเพียวๆมีคำถามไหมครับ เพียวครับเปิดไมค์ให้ครูหน่อยครับ เอาเพียวมีคำถามไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่มีแล้วทำได้ไหม
อืม
ทำได้ไหมเพียวๆ โอเคครับเพียวๆครับปิดไมค์ครับ อ้าว มีคำถามไหมครับ มีคำถามไหมเอ่ยไม่มี คนนี้ล่ะมีไหม ไม่มีเพราะว่าไม่ได้เอาหนังสือมาใช่ไหม เอาต่อไปมีคำถามไหมเอ่ย มีไหมครับ ฮัลโหลยี่หวา ไม่มีต่อไปครับมีคำถามไหมครับ มีคำถามไหมเอ่ย เงียบ ต่อไปมีคำถามไหมครับ มีไหม ไม่มี คนนี้ไปไหนเอ่ยกินอะไรอยู่หรือเปล่านะครับ กำลังกินอะไรอยู่ อ้าวภาคินมีคำถามไหมครับ ไม่มีนะครับ โอเคครับทีนี้ฟัง งานของคุณครูนะครับภาระงานของคุณครูนะครับ คุณครูนะครับกำหนดให้ส่งนะครับ ให้ส่งวันเปิดเทอมเท่านั้นนะครับไม่ต้องส่งเข้าในไลน์กรุ๊ปนะครับเปิดเทอมเราจะมีภาระงานอยู่2หน้า หน้าที่1อันเก่าจะอยู่หน้าที่8หน้าที่2นะครับจะอยู่หน้าที่9จะมี2หน้านะครับที่ครูให้ทำนะครับในช่วง สถานการณ์โควิดนี้นะครับ มีอยู่2หน้าเปิดเทอมนะครับเปิดเทอม แล้วเราค่อยมาส่ง แล้วเราค่อยมาอธิบายแก้ปัญหาช่วยกันว่าเราทำผิดข้อไหนไม่เข้าใจข้อไหนนะครับ ถ้านักเรียนไม่มีคำถามอะไรแล้วนะครับ ถ้านักเรียนไม่มีคำถามอะไรแล้ว สำหรับวันนี้ครูก็ขอ จบการสอนออนไลน์เพียงเท่านี้ครับ ให้นักเรียนนะครับทำงานต่อนะครับทำงานต่อแล้วก็ไปรับประทานอาหารได้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วโอเคครับเปิดไมค์ครับเปิดไมค์ได้ทุกคนครับทีนี้เปิดไมค์ได้ทุกคนครับเปิดไมค์เลยครับเปิดไมค์ครับ โอเคเปิดไมค์แล้วโอเค วันนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
ถ้าไม่มีคำถามอะไรแล้วเจอกันเปิดเทอมครับนักเรียนครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ